เอายังไม่ อ่ะ ดูขั้นตอนต่อไปครับทีนี้จะยกครับ ยกให้ออกมาพ้นทางนะครับ ให้ออกมาจากช่องทางจราจรนะครับ เพราะถนน เป็นถนนหลวงครับ พ้นรัศมีอันตราย อ้าวยกสันเนาะนี่เนาะคือว่าเนาะ กระเทิบกระเทิบเลยบ่
ตูดลักษณะตูดเอาให้ร้อยมันบ่ร้อยแล้วมันบ่ขอล่างเอา
อ๋อ เครน20 ตันครับคันนี้ ยกคันเดียวครับ ก็พันนี้ยกแบบไหนยกแบบตูดเอาบ่
ตูดแบบ
ตูดมาครับเสีย
ครับตูด
มันมีสองแต่ขวามันแห้งซ้ำกันบ่
บ่ครับ
ฮะ
ไอ้นั่นน่าจะเป็นตัวไอ้นั่นซื้อว่าเป็นตัวนั้นซื้อไหนตัวน้อยนะครับ
อัน น้อยๆไว้ได้ยกของน้อยๆบ่
งาน อยากขึ้นงานลักษณะแบบ นี่เด้ยกนี่เด้ ก็ได้เท่าปูน ครึ่งตันละมั้ง
อืม
ครึ่งตันตันเหรอ หันมาให้ผมฝากกันช่องผมด้วยนะ
เอานี่เด้บ่ได้นี่
ขอฝากช่องผมด้วยนะครับ
นี่ ครับผม ช่องว่าไงครับ
ขอโรเบตซิ่งครับ
อ๋อโรเบตนะครับเสียออนั่นเองนะครับก็คือรถโรเบต
ครับผม
คันสีเขียวที่ผมเคยไปถ่ายนะครับ
ครับขอบคุณครับฝากด้วยครับ
แล้วก็รถอิหยังก่อนยูนิม็อกเสีย
ครับอยู่ในหมอกครับ
ยูนิม็อก เรื่องสนุกสนุกครับเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ ออฟโรดครับเกี่ยวกับ โรเบตเนาะเสียเนาะ
ได้ครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
เอาไปดูด้วยครับผม
ครับ
เสียออโรเบตครับ เดี๋ยวสิไป ส่วนเขาป้าอยู่ป่ะท่าน
เดี๋ยวได้ไปแน่
เสียออส่วนเขาป้าอยู่ <laughs> ไปเบิ่งออฟโรดครับ
<laughs>
เอายกแล้วป่ะโอ้ลองมึงแล้ว <laughs> ลองมึงแล้วครับ <laughs> ผมหวานมาคือแล้วอีพอเอ้ย ยังดูแล้วครับไม่ไหวครับ โอ้โหดูครับ ลอยครับลอยครับ อืม ลอยเลยครับ ถอยเข้าไปอีก
ว่าผมไปบ้านเนี่ย แม่น
<laughs>
เป็นรถแคทซะดีว่าเป็นซะดีว่ะ
อิหยัง
ว่าผมเคยเอาไปส่งเทื่อนึง
อ๋อ
ช่างบัตรไปบ้านผมผัดเอาไปส่งอีกหนางานนึง
<laughs> ท่าได้บัดเนี่ย ท่าใหม่ครับ
มันบ่ balance เนี่ย
โอ้ยแม่น balance ก็บ่คืนเสีย
บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น
แต่ว่า
ครับ
มันยังว่าเขาสิยกจั่งใดซั่นนี่
นี่มันฟาดซื่อๆเนาะ
เขาไปใกล้ๆอีกกว่านี้ก็ยังสิบ่ขึ้นอยู่เดะ ผมว่า ต้องเอาคันนั้นมาซอยมันสิขึ้น
โอ้หนักก็สมควรอยู่กันละเนาะ
ครับ
นี่มันเส้น20 ตันครับ20 ตันมันจะยกไม่ได้20 ตัน20 ตัน10 กว่าตันนะ
อืม เดมือออกลักษณะนี้มันก็ยกบ่ได้หลายแล้วนะ
ครับ เอาไอ้เพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่นรับผิดชอบแล้วเงินเพิ่นก็ได้แล้วล่ะ
ครับ เงินเพิ่นได้แล้วเพิ่นบ่สนติ
โอ้โหสนแล้ว
<laughs>
โอ้ยเฮาล่ะ
อืม
มีคำบุญว่าบ่หลาบดอกเอาขึ้นคือเก่าแล้วว่าผมอยากเนี่ย
อ๋อ เรามาแล้วบ่
มาแล้วครับ
มาแล้ว
ผมบอกเสียเงาอยู่เสียเงา
<laughs> ผมบ่เคยเห็นหน้าเลาเที่ยแหม
ผมจะพวกเอิ้นเสียเงาเสียเงานั่งกินข้าวอยู่ ผมจะให้ถามมันนะว่า หลาบบ่ยานบ่นะ <laughs> ต้องว่าต้องบ่หลาบเด้อ ว่า
แต่ผมเอาขึ้นยามใดผมก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเดะ ลูกน้องเอาขึ้นยามใดผม
เครื่องมันคว้าง
เบิ่งแล้วเบิ่งอีก
รถไอ้เนี่ยเครื่องมันคว้างแล้วเรามาขึ้นอยู่ข้างทางอ่ะมันก็ล้นขึ้นเด้มันเปล่าขึ้นเด้เพราะว่ารถแล่นมาตลอดเด้คว้างมันก็เด้
อา
มันก็ล้นแน่เด้รถ ผมบ่กล้าเอาขึ้นรถว่ะ ถ้าไม่ตลาดไม่มีตก ผมขึ้นรถแมคโครเลยก็ผมขึ้นรถกลาง จะหาสนามวิ่งอยู่นะ ถ้าไม่มี แต่ก็ประมาณตก
โอ้ทีนี้ยกแบบใหม่ครับทีนี้ตั้งบูมตรง
ตั้งบุญตรงขึ้นเลย
ตั้งบูมตรงขึ้นแล้วก็ยกไปครับ
เอาวิ่งไว้ก็ให้เนี่ย
เดี๋ยวมันหักกระบอกเด้อ
คนตักแล้วคนมาตรฐานด้วย
ครับ บ่หูไหมที่แหลกไหม อ๋อ โอ้โห เสียวมากครับ งานหลักตอนนี้คือ พลิกขึ้นนะครับแล้วก็จะย้ายเอาเข้ามาไว้ข้างในครับผม เอาทีมงานจะทำยังไงครับ รอบแรกก็บอกว่าจะไม่ให้ลงแรงครับ สุดท้ายเป็นไงครับ ตึ้มพี่น้อง <laughs> ลงบักแห้งเลยครับ รอบนี้ครับ แต่ว่าโชคดีครับไม่เป็นไรครับ รถแบ็คโฮโครงสร้างของรถแบ็คโฮนี่แข็งแรงอยู่แล้วครับเหล็ก แข็งครับ ขยับไม่ได้ครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับเฮ็ดบ่ได้ละอ้อยซ้ำนี่เลยบ่หรือว่าจังได เก็บเคสแล้ว ให้ตายเถอะโรบินจะไว้อย่างนี้ไม่ได้นะนี่
ว่าที่นี่คนขับนี่ได้มือว่า2,000บ่เนาะ
<laughs> ฮะ รถเคน
คนขับรถเก๋งในเงินเดือนเมื่อนึงว่า2,000บ่
โอ้บ่ปานนั้นหรอกครับ
1,000
ครับ เฉลี่ยมือละพัน
โอ้ยไฟเหรอครับ
มือละพันกับเดือนละ30,000 หมดเนี่ย
ผมมันต่ำอีหลีบ่มีเหลือ ลดลงมาเร็วขึ้นอย่างนี้
มันเป็นโค้งซ้ำแหมอยู่เนี่ย สรุปว่ายังไงหัวหน้า
เป็นไง
เขาจะไว้ตรงนี้เหรอ ฮะ
เอา
<laughs>
แล้วพี่หนุ่มว่าไงครับ
โอ้เขาว่าแสดงว่าเขาไม่รับผิดชอบนะเนี่ยแสดงว่าเขาจะกลับแล้ว
เอ๊ะแบบนี้มันดึงได้บ่ช่างแห้งไอ้โค่น่ะ20
อ๋อ
ตัน
ต้องถอดตัวเดินออก
เออมันสิพูดเนาะ ห่วย
นี่เราถอด
แต่ว่ามันก็เลี่ยนบ่ได้แบบนี้ถ้าผู้เขาหยิบ
เออ
เออ ห่วย โอ้ยหนักแล้วเนาะ ข้าวก็ตันเนาะ
ดึงตีงอยู่แต่ว่าต้องถอดตัวเดินน่ะถอดเผาตัวเดินออก
เออถ้าตัวเดือนน่ะจะได้จริง
ถอดเผาตัวเดินออกแล้วก็ย่างมาหลดคือเกียร์ว่าง ฮะ ฮะ
ได้เบิดครับ
ดึงเลี้ยวมาเลยเหรอ
ว่าจะเอาออกว่าจะเอาออก
มันก็ย่างงอบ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 มาหลดแล้ว
มันก็เป็นการยากแล้วเนาะ
แต่ว่ามันก็เป็นการยากเขาเพราะว่า
เออเราก็ บางอย่างคุยเขาอ่ะ
วันนี้เขาเหมามาแล้วแม่นบ่ล่ะเขาเหมามาแล้ว
งาน
มันแสดงว่างานเขาบ่สำเร็จเด้นี่
บ่แล้วครับ
เห็นบ่
บ่แล้วบ่สำเร็จแล้วเนาะ
เออ
ทีมอื่นก็ต้องเอาออกจากทางนั่นแหละแม่
เออ หรือว่า
โอ้รถคันนั้นก็ไม่สมประกอบอยู่เนาะ
พลิกลงซื่อ
เออ
<laughs> พลิกลงซื่องานสำเร็จบ่
งั้นจะเอาแมคโครมาแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ยเนาะ
เสร็จไปแล้ว
บ่บัดที่นี่ เฮาเอาอัน กรณีแบบนี้ใส่แมคโครได้บ่เนี่ย
แมน ใช่
ใส่เครนนี่ยากซื่อๆยากหม้องหิ้วหม้องยกหม้องนั่น
ใช่ พี่หนุ่มแกใจร้อน
อืม
โอ้แกไปมัดจำเขาแล้วอ่ะจ่ายตังค์เขาแล้ว15,000ครับครับครับ
ครับ
มีความประสงค์ใส่ตังทองเขาแล้ว
อืม
โอ้
จะเป็นเอาแมคโครมา
แล้วพี่หมิวโทรหาเขาอยู่พี่หมิวว่าขอเอาแมคโครออกขึ้นมาช่วยเลย พอเสร็จแล้วให้ช่างเพิ่น ทำระบบให้มันติดเครื่องได้แล้วเอารถเข้าศูนย์อุดรเลย
แล้วมาทีนี้สตาร์ทติดมันก็ดับไม่ได้
เออช่างมันใช้เวลาไงมันจะมืดแล้ว โอ้รอรถเคนกว่าจะมาเนาะ
เที่ยง
ขอไปทางหลวงเลย ก็คนจัดการแล้ว แกไม่ไปสั่งรถเคนเขาไหม แกรับผิดชอบดูแล
แล้วมีแฟน
พี่หนุ่มรับไม่ทันไง พี่ทำไงเอาเหรอครับ ก็ต้องเอาแมคโครมาลาก โครจะลากมาปะ ไม่รอคันนี้เราต้องเก็บมันจะยกได้ไหม
มันอยู่ทาบุงกี้จิกขี้ดินพอดีเนาะ
ขนาดไอ้นี่25 ตันมันยังยกไม่ขึ้นไม่ได้เลยพี่ ไอ้นี่ไม่น่าได้
ไอ้ตัวเขามีทีมงานบ่ครับ
ครับ
ก็ไอ้ข้อเก็บที่ดินออกซอยกันได้ป่ะครับ
อ๋อ
ครับไอ้ออกจากถนนนะครับ
ได้ ได้ครับ
ครับเดี๋ยวซอยกับทีมงานผมละ
ครับครับ ผมทางหลวงมันก็ดีละ
เนาะดีอยู่
ดีดีดี
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับทางหลวง
สมาคมกู้ภัยด้วยครับ
ในการ อย่างเนี้ยสมาคมกู้ภัยนะเห็นปะ
ครับ
นะครับสมาคมกู้ภัยหนองบัวลำพูด้วยครับ ขอบคุณมาก ที่มาให้การนะครับดูแล ทั้งวันเลยครับวันนี้ครับอุบัติเหตุ ช่วยปิดช่องทางจราจรนะครับช่วยการจราจรนะครับ ให้การเก็บกู้เป็นไปอย่างเรียบร้อยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ <laughs> ตอนนี้รถยังเอาออกจากทางไม่ได้นะครับเพราะว่ารถเครนเขา
อีกคลิปนึงนะ
ไม่สามารถที่จะยกเข้ามาตรงนี้ได้ครับเนี่ย
ได้
ต้องมายุ่งกับรถแมคโครเราอีกครับไม่จบบ่แล้วรถแมคโครคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ละ อ่ะพี่น้องก็เวลาที่รถแมคโครล้มนะครับทีหลัง ถ้าไม่ถึงกับว่าตกสระตกอะไรนะครับผม ไม่ถึงกับนั่นเนี่ยเราใช้แบ็คโฮของเรานี่แหละครับดึงดีกว่านะครับพี่น้องดึงดีกว่า เราจะเห็นได้ว่ากรณีนี้ได้เลยครับ กรณีนี้ได้เลย เพราะว่ามันหาที่ลัดยากนะครับหาที่ลัดยาก มองเลยก็มีแต่หมองแป๊บหมองนั่นครับพี่น้องหาหมองลัด ที่จะพลิกจับกู้ขึ้นมาครับยากลำบากซื่อๆ แต่ถ้าเราใช้แบ็คโฮครับเราดึง สลิงใส่แท็กนะครับดึงคว่ำลงมาเลย เอาดินมายัดไว้ครับง่ายๆนิดเดียวสบายมาก นี่ยุ่งยากครับอันนี้เราต้องหารถแบ็คโฮครับมา ที่จะดึงเข้าไปครับวิธีการก็คือ ต้องถอดตัวเดินออกนะครับถอดเพลาออกเพลาตัวเดินนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ถอดสายไฮดรอลิกครับน้ำมันเนี่ย ถอดออกนะครับปุ๊บให้มัน ยุบลงครับเพราะว่าตอนนี้มันท่ามันอยู่ในท่าที่ งัดครับท่างัดนี้ครับ ท่างัด หรือไม่ก็ถอดสาย ไหนอีกวะ สายนี้ก็ได้ครับ สายบุ้งกีก็ได้มั้งเนี่ย เอา ยังไม่เดินมาดูฝั่งนี้เลยเป็นไงบ้าง ฝั่งนี้บุกป่ะ โอ้ นี่เหล็กซานี่ครับ ขาวจั๊วะเลยพี่น้องตรงนี้ มีรอย มันรอยอะไรรอยปัด
มันสุดใกล้ไว้แน่ก็ได้ค่อยเบิ่งเขาว่า
รอยเหล็กคล้ายๆกับหินเจียปัด นี่ครับสีของซานี่จะบางหน่อยพี่น้อง ไม่มีสีโปเลย
รถเสียหายหลายนี่แหละ
เนาะ เสียมันบ่มีสีโปเนาะ
โอ้มีสีโปยเลย
แม่นบ่ บ่มีสีโปเลย มีแต่สีแท้เลยเนี่ย บ่ได้โปก่อนเลย
มันค้ำแขนก่อนไปบ่เป็นหยังเลยวะ
เป็นห้อยจังซี่วะ รอยคล้ายๆกับ รอยเจียครับ เนี่ย รอยเจีย เป็นไล่ๆพี่น้อง นี่ครับ ผิวเหล็กครับ
เดี๋ยวเขาไปเช็คออกก่อนแล้วเขาจะกลับครับ เอายาวๆเลยนะครับ แต่ว่าป่วยเขาจะเก็บกลับบ่นี่
เจ้าหน้าที่บริการประชาชนครับผมขอบคุณมาก รถเครนคันนี้เสียครับ ทีนี้จะเอาขึ้นคันนี้ครับเนี่ย เอารถเครนขึ้นเทรลเลอร์ครับเอาเดี๋ยวถาเบิ้งอีกยังน้อยครับพี่น้อง อ๋อไม่ได้เสียครับ <laughs> อิหยัง
จังหวะเขาคือจังกลับไป
ตอนเฮาว่าสิให้มายกอันนี้ให้ว่ารถห้างแม่นบ่
เนี่ยแต่ยายังบอกเลยเห็นไหม
ว่ารถห้าง
คือจังไปบักแง่งนึงนะ
บัดที่นี่ เพราะว่า เซายกแล้ว
โอ้
แล่นจวดเลยบัดนี้ <laughs> เออ
เป็นตาใส่บริการอีกให้
พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เห็นเลยครับพี่น้อง <laughs>
ไปก็เสียเดี๋ยวผมขอตัวได้เสีย
ครับครับไปครับคือกันล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
พี่หนุ่มสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่หนุ่ม
ถ้ามันยังไงพี่หนุ่มเดี๋ยว
เดี๋ยวโทร
หาเหรอ